อยาก cover เพลงแต่มีงบน้อยทำยังไงมาดูกัน นี่เลย นี่ sound card แม่ค้าสำหรับแม่ค้าออนไลน์ เอฟ เก้าเก้าแปด ซื้อมาจาก Lazada Shopee ที่ดังๆใน TikTok อ่ะ ที่คนก็ชอบเอามารีวิวขายกันนะนะ ตัวละห้าร้อยกว่าบาท เอามา cover เลย เสียงพอได้เลย พอได้ฟังรู้เรื่องฟังชัดเจน อยู่ในระดับหนึ่งเลย แต่ข้อเสียเบสแม่งท่วม ต้องแก้ที่ อี คิว ตัดเบสแม่งทิ้งเลย ไปที่ศูนย์เลย ไปที่ศูนย์เลย Treble Treble Mid Treble Mid เลยเที่ยงมาหน่อยจบ เนี่ย เสียงเสียงออกเข้าโทรศัพท์ก็เปิดเต็ม มอนิเตอร์เปิดเต็ม นอกนั้นก็โอเค ใช้ได้ ไมค์เปิดเต็ม Echo อะไรก็อยู่ที่เราเลือก เอฟเฟกต์ลูกเล่นเสียงตบเสียงจูบเสียงอะไรแล้วแต่อยู่ที่เราอยากเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นเท่านี้เอง มาต่อมาวิธีการที่จะเสียบใช้นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ สายชาร์จของเขานะครับ Type C เมื่อชาร์จเต็มแล้วเราไม่ต้องเสียบก็ได้มีแบตเตอรี่ในตัว อันนี้สายต่อโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์ที่จะออกกล้องอ่ะออกเวลาไลฟ์สด หรือเวลาที่อัดคลิปพร้อมเสียงไปในตัวนี่ แล้วก็แปลงจัดการแปลงก่อน ถ้าถ้าโทรศัพท์เราไม่มี สามจุดห้า เราก็แปลง ผมส่วนผมเนี่ยมี Type C เสียบกับ iPad ก็ต้องแปลง เจอจะ iPhone ก็ต้องเป็นหัว iPhone แล้วก็ปลายตัวเมีย สามจุดห้า แบบนี้ แค่เปลี่ยนหัวแล้วก็เสียบเข้าไปโทรศัพท์ป้าบ ตัวนี้ไลฟ์สดได้ สาม เครื่อง ทำแบบเนี้ย พร้อมกัน สาม เครื่องนะ แล้วก็ต่อมาก็ ตัวนี้ก็เสียบที่ เสียบเข้าที่ตัวกีตาร์ เอฟเฟกต์กีตาร์ไฟฟ้าเราได้ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ แจ็ค ที อาร์ เอส แจ็ค ที อาร์ เอส แปลงเป็น สามจุดห้า อย่างนี้ก่อน ซื้อตัวแปลงมาอันละไม่ถึงร้อย สามจุดถึง Ugreen นะ Ugreen เจอหน้าผมหรือได้ยินคลิปผมก็เป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยนะ เข้าหน่อย ผมได้มีรายได้ไปทำผลงานเพิ่ม โอเค เนี่ย เนี่ยดู เสียบเข้าไป แล้วก็ต่อไปที่ช่อง Accompany เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องค่อยๆเสียบ โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ย อย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ช่องหูฟัง ช่องไมโครโฟนที่เป็น สามจุดห้า ท่านจะซื้อไมค์แบบจิ๋วๆ ปกเสื้อเป็น สามจุดห้า มาติดก็ได้ มาใช้พูดก็ได้ นี่นี่ช่อง handset handset ที่หมายถึงว่าช่องที่มีหูฟังและไมค์ในตัว หรือจะเสียบเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ที่ปลายสายแต่ต้องเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ to สามจุดห้า อย่างนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ข้างหนึ่ง สามจุดห้า ข้างหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้ถ้าใช้ไมค์คอนเดนเซอร์แนะนำให้ซื้อ Phantom Mic แยกนะ บางคนแม่ค้าบอกว่า มี Phantom ในตัวไม่จริงนะ มันไม่จริง เพราะว่าเสียงมันเบามากผม test แล้ว พอผมซื้อ Phantom Mic ใส่แยกต่างหากก็ เสียงดัง อย่าไปเชื่อแม่ค้าว่ามี Phantom Mic ในตัว บางคนพูดอย่างนี้จริงๆนะ บางคนไม่รู้พูดพูดไป ต้องมาซื้อหลายรอบ อืม รอของกันไปอีก โอเค ต่อมาก็ไปมา part ของเอฟเฟกต์กีตาร์เนาะ อุ้ย สายระยงระยางหมดเลยเนี่ย อืม part ของเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ย ผมก็ อุ๊ย โอ้ย หนักเลย ผม นี่ ผมใช้ Valeton จี พี สองร้อย ซื้อมา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจากร้าน ซี ที Music แต่บางคนงบน้อยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Valeton จี พี สองร้อย นะ ซื้อ เอฟเฟกต์ สมมุติเรามี เอฟเฟกต์ แตกก้อนหนึ่ง เอฟเฟกต์ แตกก้อนหนึ่งก็จะมี มันจะมี Input ใช่ไหม Input เราก็ เสียบ Input ตัวเนี้ยเข้าไปที่ mono เดี๋ยวก่อนให้ดู mono ช่อง mono นี่ ช่องนี้ คือ เอฟเฟกต์ ก้อนอ่ะ มันก็จะมีรูเสียบอยู่ด้านข้าง เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ แผงทุกตัวจะเล็กจะใหญ่ก็จะอยู่บนนี้ คือหลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกัน แล้วก็เสียบไปที่ช่อง mono เนี่ย ช่องที่มันขาเข้า ขาเข้า แล้วก็ ขาเข้า แล้วก็ออกไปที่ เอฟเฟกต์ เอ้ย ออกไปที่ sound card โทษที ออกไปที่ sound card คือตัวเนี้ย ออกไปที่ sound card เนี่ย ให้เสียงมันเข้า สุดท้ายแล้ว เนี่ย ง่ายๆแล้ว อันนี้ก็ ที อาร์ เอส เสียบกีตาร์เรา แค่นั้นเอง จบแล้ว